วันนี้จะมารีวิวปลานะคะเพื่อนๆ ปลานี้สั่งจาก เออคนที่เขาไม่สามารถจะทำงานได้นะคะ สั่งจากเขาเขาก็จะเอามาส่งเราที่หน้าบ้านเลย ทั้งหมด ห้ากิโลนะคะ ชิ้นใหญ่ๆยาวๆเลยค่ะ เก็บช่องฟิต เก็บแช่ไว้เอาไว้ ทานยามที่เราอยากทานก็ดึงออกมาสักถุงอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้น่าทานมากๆนะคะ ปลาสดๆแช่แข็งมาเลย ก็ถ้าเป็นภาษาไอซ์แลนด์น่าจะเป็นมันไม่น่าจะใช่เออรี่ค่ะ มันเป็นเออชื่อปลาอะไรป้าไก่จำไม่ได้อ่ะ อยากจะ อยากจะเล่าสู่กันฟังแต่จำชื่อปลาไม่ได้ <laughs> มีเค้กด้วยนะคะ มีปาร์ตี้ของเด็กๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง มา ทำแพนเค้กด้วยกันนะคะ แพนเค้กไอซ์แลนด์บางเฉียบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าไก่ด้วยนะ ป้าไก่จะลงสักสามสี่ห้านาทีได้แหละ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะอัดคลิปได้นานขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ ใกล้สิหมดหม้อนึงละจ้า พี่น้องจ้า ใกล้จะหมดหนึ่งหม้อละ เหลืออีกหนึ่งหม้อ เวลานี้ยังอีกยาวไกล <laughs> แพนเค้กนะคะ แพนเค้ก แพนเค้กไอซ์แลนด์ค่ะ ไอ้กี้กันคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ป้าไก่ด้วยนะ สวัสดีไอ้กี้กันคะ ก็มามาเกียละ อืม แพนเค้กบางๆนะคะ บางๆ บางไหม บางจริง <laughs> บางมากเห็นไหม แพนเค้กร้อนๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้ออันนี้คือป้าไก่ปั่นไว้แล้วนะคะสองหม้อ ปั่นแป้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีไข่ไก่ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ เอ่อใช้น้ำมันพืชแทนแทนเนยค่ะ ก็จะมีกลิ่นอะไรหอมๆใส่ลงไปด้วย มีน้ำตาลทรายนะคะ นมนมจืดเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าหนึ่งหม้อหนึ่งหม้อเสร็จไปแล้วนะเหลืออีกหนึ่งหม้อค่ะ ต้องออกไปรับพิซซ่าแล้วพี่น้องจ๋าก็ต้องหยุดก่อน หยุดก่อนเนาะค่ะเนาะนี่จ้าพี่น้องจ๋าห่อนๆเลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้ป้าไก่ด้วยนะป้าไก่ไอซ์แลนด์ค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ไอซ์แลนด์พี่น้องจ๋ายังบ่ทันได้กลับบ้านเฮาดอก เดี๋ยวอิหยังทุกอย่างโอเคกะเดินเรื่องอิหยังกะคุณล่ะพี่น้องจังสิได้